มา สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงช่วงนี้หาตัวยากเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้ยากครับจริงๆก็ก็อยู่ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละครับ
อืม
ยังอยู่ไทยเนาะพ่อเนาะ
ยังอยู่ไทยยังอยู่ไทยช่วงนี้อยู่ไทยครับ
เพราะช่วงนี้อาจจะแบบอ่าแฟนๆอาจจะได้เจอกลัฟแบบแบบยากหน่อยนึงอะไร
อืมใช่ช่วงนี้ก็ทำโปรเจกต์หลายๆอย่างอยู่ด้วยครับผมก็มีเอ่อถ่ายอะไรต่างๆถ่ายนู่นถ่ายนี่เดี๋ยวอาจจะเริ่มกลับไปทำเพลงแล้วด้วยครับผม
อืมว่าที่เห็น
ตอนนี้มันเออมันมีอะไรที่อัปเดตได้แล้วบ้างครับตอนเนี้ย
เออพอที่จะแบบ
อืมอัปเดตเหรอครับยังเลยครับ ก็มีมีหนังวันทองครับผมอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้า
อ่า
อืม
คิดว่าครับผมที่จะได้รับชมกันเร็วๆนี้
อ่ะทางนั้นเล่าถึงการถ่าย
เพลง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 ก็คิดว่าปีนี้เหมือนกัน
เออเพลงเพลง อ่าทางนั้นไล่มาที่วันทองก่อนเลยว่าเป็น
เออวันทองก่อน
ครับ
ยังไงบ้างโปรเจกต์นี้เราพี่หมากเนาะแล้วก็
ดีครับดีโปรเจกต์นี้ก็สนุกมากครับผมเพราะว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยได้เจอพี่ๆนักแสดงเก่งๆทั้งพี่มาร์คทั้งพี่อิงทั้งปิมมี่ทั้งพี่เฟยอะไรต่างๆเนี่ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็พยายาม active ตัวเองเพื่อแบบจะได้ สู้กับพวกพี่ๆเขาได้ด้วย
แล้วเราอยู่บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนุกมากครับผมเป็นกองที่แบบเรียกได้ว่าสนิทกัน สนิทกันมากๆเลยแล้วกันเพราะว่าแบบจบโปรเจกต์แล้วยันตอนนี้ยังมีแบบนัดไปกินข้าวกันเรื่อยๆอยู่เลยครับผม
อืม
ในโปรเจกต์เออ
ก็ดี happy happy
ในโปรเจกต์นี้กลัฟต้องเติม skill ด้านไหนของตัวเอง
อืมเติม skill เหรอครับแรกๆอาจจะเป็นพวกเรื่องเขาเรียกว่าอะไร เหมือนคำคำพูดเหรอครับคำพูดที่ใช้ใช่ใช่เพราะว่า
ด้วยภาษาใช่ไหมภาษา
มันเป็น period ด้วยนะครับผมพวกคำพูดอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะต้องแบบปรับนิดนึง
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเอ่อหุ่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาจากโปรเจกต์นี้มันคืออะไรบ้าง
อยู่เยอะเยอะครับผม skill เยอะมากครับผมแล้วก็อีกอย่างผมชอบคือ
เออยังไงบ้าง
ร่างกายแล้วกันเพราะว่าเรามันก็ทำให้แบบเราเรารู้สึกมีมีมีไฟในการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นด้วยครับผมแล้วก็เราก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆจนตอนนี้
อืม
จนโปรเจกต์จบอะไรเงี้ย
ร่างทอง
ร่างทองยัง
ก็ยังไม่ทองหรอกครับ
เออ
แต่มันแบบพอใจใช่ไหมกับสิ่งที่เรามี
แค่แบบ อ่าแค่ดูอ่าใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเรารู้สึกว่าพอเราทำงานแฟชั่นด้วยอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้อยากได้แบบ
ไม่ต้องไม่ต้องมากจนเกินไปแต่แบบพอดีพอดีพอแต่งตัวเออพออื
อืมใช่ใช่เซ็กซี่
อ่า
ม
พอเซ็กซี่
อ่าตอนนี้ถือว่า
อะไร
เดี๋ยวนี้เออ
มันโอเคแล้วสำหรับกลัฟใช่ไหม
ก็จริงๆก็อยากได้กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับผมแต่ว่าถ้าประมาณนี้ก็โอเค
อืม
โอเคแล้ว
มันมีอันไหนที่มันแบบ lean ขึ้นหรือเราตั้งใจปั้นมากเลย
เออมีปั้นตรงไหนเป็นพิเศษ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอกอะไรพวกเนี้ยก็ basic ทั่วไปแล้วผมทุกส่วนเพราะว่าเราก็เล่นเราก็อยากให้มันสมดุลกันนะครับไม่ใช่แบบอกใหญ่ไหล่เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะตลกไปหน่อยแล้วพยายาม
อืม
balance balance ให้มันแบบ เออเขาเรียกอะไรเหมาะเหมาะสมกันทุกส่วน
อืม
มันจะมีภาพแบบ body ที่แบบงดงามของเราให้เห็นในไอจีไหม
เออ เออจะมีโอกาสได้เห็นไหม
แฟนๆจะได้เห็นตอนไหนก่อนดีกว่าอ่ะปั้นมาขนาดนี้แล้ว
มีโอกาสไหม อืม
ไม่รู้ดูก่อน
ห่วงเหรอ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
แต่มีไว้แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่าจะลง
เรามีอยู่แล้วหรือเปล่า
นิดหน่อยมีนิดหน่อยครับผมเดี๋ยว
ตอนไหน
อืม
รอรอให้มันแบบโอกาสดีๆอะไรดีๆก่อนนะผมไม่อยากโชว์พร่ำเพรื่อ
นี
เอ้ยของดี่เนาะมันต้องแบบรอโอกาสเหมาะอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ต้องหาดีๆครับ
เออ
อ่ะมาถึงเพลงบ้างที่กลัฟบอ
เพลง
ครับ
กว่าจะใกล้ปล่อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
บอกว่าเราอยากจะ
ยังไม่ใกล้ปล่อยแล้วจริงๆแค่จะเริ่มกลับ
แต่ก็มี passion ที่จะทำ
จะเริ่มกลับไปทำ
อืมอืมอืม
ครับผมก็มีมีได้ น้องๆพี่ๆหลายๆคนมาช่วยด้วยแล้วครับผมเราก็ได้ทำแนวเพลงที่แบบรู้สึกว่าเออเรา happy ละกันครับ
แล้วมันจะมีโอกาสได้เห็นเป็นอัลบั้มไหมแบบเราแบบได้รวบรวมมาอะไรเงี้ยแล้วให้แฟนๆได้เก็บ
อืม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนถ้าเกิดสมมติเพลงเพลงถึงมีแบบมีกำลังใจในการทำเพลงถึงสิบกว่าเพลงอะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยวว่ากันครับผมว่าจะทำอัลบั้มไหม
ถ้าถามไหมว่ามันจะมีความเป็นกลัฟในเพลงนี้กี่เปอร์เซ็นต์
จริง
อืมเป็นแนวเพลงที่เรารู้สึกอินแล้วก็รู้สึกชอบในช่วงนี้แล้วกันครับผมก็แปดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ถ้าถ้าสมมติว่าแฟนๆเดาคิดว่าแฟนๆเดา
ประมาณนั้น
ๆเออ
ถูกไหมกับ
ก็คงเดาถูกแหละ
ก็น่าจะถูก
เออ
มันก็ยังยังอยู่ในเขาโครงเดิมแค่แบบเออเขาเรียกว่าอะไร beat เพลงหรือว่าสไตล์เพลงมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ก็ยัง based on rap เหมือนเดิม
อืม
เพราะเราก็เอออยากเห็นแบบลองไปแนว
ไม่
ไม่
เต้นอ้าว
ไม่ได้
ไม่เอาเลยเหรอไม่เอาเลย
ไม่ได้เห็น
มันยังไม่สนิทกับร่างกายไง
มันยากมันยาก มันมันก็ไม่ได้มันก็
ก็พอรู้จักกันบ้างอ่ะ
มันก็พอรู้จักนิดหน่อยแต่แค่แบบมันมันไม่ไม่
ไม่ใช่แนวเรา
อ่ะใช่ไม่อยากไม่ได้อยากให้ร่างกายทำแบบนั้น
เรา introvert เนาะเราไม่อยากคุยกับร่างกายเท่าไหร่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
เออก็คือแบบแต่แต่ก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้แหละ
ใช่ครับ
กับการร่วมงานดีกว่า
อืม
spoil ได้ไหมว่าเป็นการร่วมงานที่แบบว่าน่าตื่นเต้นขนาด
เออ
การร่วมงานหน่อยครับ
กับเพลง
เพลงอ่ะถ้าถ้ามีโอกาส
เอาเพลงเหรอครับเอ่อตื่นเต้นไหมคนอื่นตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ผมตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ใช่เพราะอย่างที่บอกคือเราทำตามความชอบของตัวเองสไตล์ก็เป็นสไตล์ตัวเอง
แล้วคนนี้เป็นคนที่กลัฟรอคอยมานานหรือยังอ่ะ
เลย อืมก็รอคอยมานานไหมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่คือเราเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยไงครับผมก็แค่อยากให้รอติดตามดูแล้วกันครับ
อ่า อ่าอ่าพี่ขอย้อนกลับไปหน่อยต้นปีที่ผ่านมาเลยกับการได้ไปเจอกับยามาพีมา
ครับ โอ้โห
พร้อมกับเพื่อนเพื่อนไบร์ท
นานมาก
นานอยู่นะครับ
นานอยู่ใช่
เออไม่
หลาย
นาน
มันนานมากแต่ตอน
เดือนอยู่
เราไม่ค่อย
นั้นคือทุก
ครับ
ได้เจอกันเท่าไหร่
คนแตกตื่นไงว่าบอกว่ายามาพีเขาคือเบอร์ใหญ่ของญี่ปุ่น
อืม
เออ
ครับ
เอออันนั้นมันคืออะไร moment มันเกิดขึ้น
กินข้าวครับแค่นั้นเลย
ไม่ได้มีแอบดิวลับอะไรกันไม่มีหรอไม่มี
ไม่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 ครับก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรทำความรู้จักกันไว้อะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราเราก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์กับทางญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้รู้จักพี่เขาไว้แบบรู้จักไว้เฉยๆมันก็มันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วมันก็เผลอๆจะเป็นเรื่องดีกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงตอนที่ไปเจอเขารู้ไหมว่าเขาบอกว่า
รู้รู้รู้ครับผม
รู้รู้จักเขามาก่อนใช่ไหม
รู้รู้ว่าพี่เขาเบอร์ใหญ่
เราเคยเจอเขาในตามร้านตัดผมไหม
รู้รู้พี่เขาเบอร์ใหญ่
<laughs> เออเราเคยเห็นไหม
รูปอะ
เออร้านตัด
สมัยก่อนร้าน
เออ
ตาม
ตัดผม
สมัยก่อนนะเคยใช่ปะ
ร้านตัดผมไม่
ต้องมียามาพีนะ
ไม่คุ้นครับผมแต่ว่าเอาจริงๆผมกับเอ่อพี่ยามาพีเนี่ยเคยเจอตั้งแต่เมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับต้น
เออ อืม
ต้นปีของปีที่แล้ว
อ่าอ่าอ่าสองปีที่แล้ว
ใช่ครับงาน เอ็ม ที วี ทีนึงแล้วด้วยครับผมแต่แค่ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะ
อืม อื
แต่ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมโต๊ะก็คือได้คุยได้ได้รู้จัก เยอะ
มีการแลกเปลี่ยน
มี connection แล้วกันหา connection ไว้
ก็แค่แบบเออเป็นแบบเหมือน feel hang out กันเพื่อนๆกัน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ไปญี่ปุ่นก็จะมีเราไปเป็นเขาไปเป็นเพื่อนแต่ถ้าเขามาไทยก็คือเรา
ว่างๆไป ใช่ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวให้ไบร์ทชวนมา
อ่าแต่แฟนก็ลุ้นอยู่นะว่ามันโปร
ใช่
เออโปรเจกต์อะไร
เจกต์อะไรหรือเปล่าเพราะ
ไม่มีไม่มี
ไหม
เพราะยังมีไบร์ทมาไง
ครับกินข้าวกินข้าวเฉยๆ
อืมกินข้าว
กินข้าวเฉยๆนะ
กินข้าวเฉย
เฉยๆเออ
กับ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 เอามือออก
เอา
ๆไม่มีไม่มี
มากับ
มือออกมาเออเอามือออกมาเออเอามือ
กินข้าวเฉยๆไม่ไม่มีอะไรจริงๆครับ
เออ
เอออ่ะ หลังจากนี้อ่ะไม่ใช่อะไรช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบที่บอกว่ากลัฟหายหน้าหายตาไปแต่แฟนๆก็คือมือ
แฟนๆก็ยังยังอยู่
อืม
แน่นฉ่ำเหมือนเดิม
ยังแบบ
ใช่ครับผม
เลยเป็นไงบ้างมัน fulfill ไหมกับการได้เห็นภาพนี้ค่ะ
เขายัง support
ก็ดีใจนะดีใจเพราะว่าทุกคนก็คือแบบน่ารักน่ารักทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้เจอเรื่อยๆถึงแม้แบบอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่คือทุกครั้งที่มาเจอก็คือเป็นการเติมพลังให้กันและกันได้ดีมากๆเลยครับผม
อืม สิ่งที่กลัฟได้รับมันคือมวลแบบเปลี่ยน
ใช่มันก็ความอุ่นใจแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยเราแบบเราก็ยังมีคนที่แบบคอยอยู่ข้างหลังคอยแบบคอยช่วยผลักดันคอย support เราไม่ว่าแบบเราจะ อยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำพี่ๆเขาก็แบบคอย support เรา หลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าอย่างเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆพี่ๆหลายคนเขาไม่ไม่ได้ฟังเพลงฮิปฮอปไม่ได้ฟังเพลงแรปอะไรเงี้ยแต่พอเขารู้ว่าเราชอบแนวนี้เขาแบบพยายามไปฟังไปอะไรกันมาก็น่ารักมาก
เขาก็ค่อนข้าง support เราเต็มที่ในทุกทางเนาะ
ใช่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 
การมีอยู่ของเขาอ่ะมันสำคัญกับ
เออกับ
ชีวิตเรา
ความเป็นกับ
โอ้สำคัญสำคัญเลยครับด้วยทั้งชีวิตของเราทั้งอาชีพของเราด้วยผมว่าพี่ๆแฟนคลับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ คอยผลักดันผลงานของของเราให้ออกไปสู่แบบสายตาคนอื่นมากยิ่งขึ้นให้ไปเจอให้คนที่ไม่รู้จักเราเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบคอยเป็นกระบอกเสียงให้เราอีกทางหนึ่งด้วยครับผมสำคัญมากสำคัญมาก
อืม เราภูมิใจในตัวเขายังไงบ้าง
โอ้มากครับผมหลายๆคนคือแบบบางคนเขาก็เหนื่อยบางทีแบบโดยที่แบบเขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่เขาก็แบบยอมทำให้เราก็ดีใจมากดีใจมากที่ได้มาเจอกันครับ
อืม กับคิดว่าทุกวันเนี่ยกับยังเป็นกับสามขวบในสายตาเขาอยู่หรือเปล่า
ก็คิดว่างั้นครับผมหลายๆคนเขาคงยังมองผมเป็นกับสามขวบอยู่ถึงแม้ว่าแบบผมจะยี่สิบแปดจะสามสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณไม่ว่าจะมองมองไงก็รักเหมือนเดิมรักเหมือนกันอยู่ดี
เออ ได้หมดได้ทุกโพเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อยากจะเรียกแถวแฟนสาวเข้ามาต่อแถวบ้างยัง
เออ ช่วงนี้เรา
อะไรนะครับ
แถวแฟนสาวหรือเปล่า
ต้องเริ่มมีเออแฟนสาวละ
โอ้แฟนสาวเหรอถามจริงก็อยากมีแหละมันก็อยากมีแหละมันก็คงไม่อยากโสดไปตลอดชีวิต
อืม
อื
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ม อืม
ใช่ใช่ใช่ก็ถ้า
เฮ้ยมันเข้าเรื่องนี้ได้ไงวะ เฮ้ยมันเข้าเรื่องนี้ได้ไงอะถามว่าโพลแฟนสาวไปถึงแฟนๆที่มาเออเอ๊ะ
ก็ถ้า อ๋อ
ไม่ใช่โพมัมหมี
นึก
ความในใจ
โพแฟนสาว
ได้ยินว่าแบบมีมีแบบสาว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 ๆมา
ความในใจ
เอาละเอาละ
ต่อแถวอะไรอย่างงี้อ๋อไม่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 
เอาพี่คุยเรื่องนี้ด้วยได้เลยไหมล่ะ
เออคุยเรื่องนี้เลยได้ไหมต่อด้วยเรื่องนี้เลยถ้า
ก็ก็เหมือนกัน อ่าได้
อ่
งั้นอ่า
ได้ได้
าอ่ะ
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
แฟนสาวเราอ่ะอย่างที่กัฟบอกว่าอ่ะมันก็โตพอที่แบบว่าน่า
เออ เออที่เขาบอกว่า
อืมมันก็อยากมีแหละเอาจริงๆเราก็ยี่สิบแปดแล้วเนอะอีกหน่อยเอาจริงๆแบบเพื่อนผมหลายๆคนมีครอบครัวมีลูกแบบจนผมได้เล่นกับหลานไปแล้วอย่างเงี้ย
จะมี อืม
พอเห็นงั้นมันก็มี feel แบบเออถ้าเรามีบ้างมันก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ย
แม่ลองถามไหมแม่ได้ถามไหมแม่นุชได้ถามไหมว่าแบบเอ้ยมีคุยกับใครบ้างไหมบ้างหรือเปล่า
ถาม อ๋อมีมีมีก็ถามครับผมเราก็เออนั่นแหละยังเลยยังเลยจะเป็น feel นั้นมากกว่า
ได้ได้
ไม่แล้วอย่างเราตอนเนี้ยมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปไหมว่าคนที่จะมาอยู่กับเราอ่ะเขาต้องยังไงบ้างอืม
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะมากครับผมอย่างตอนเด็กเนี้ยเราแค่รู้สึกว่า เคยได้ยินคำว่ารักอย่างเดียวไม่พอไหมครับ
อืมอืมอืม
ตอนเด็กๆเราเราเรียกได้ว่าไม่เข้าใจแล้วกันไม่เข้าใจ
แค่รักมันก็คือรักก็จบใช่ไหมสำหรับ
ใช่แล้วคิดแค่ว่าเออถ้าเกิดสองคนรักกันมันก็จบอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมามันมีปัจจัยอะไรอะไรหลากหลายอย่างมากที่เรียกได้ว่าแบบรักอย่างเดียวไม่พอจริงๆ
อืม อืม
ต่อให้รักกันสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มีเยอะ
อืม
อืม
ใช่ก็เลยเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วกัน
มันคือรักตอนนี้คือรักคือความเข้าใจแหละเข้าใจในการที่เราอยู่ตรงนี้เขาก็ต้องอืมถ้ามีโอกาสจะเปิดตัวไหมหมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เปิดดีครับ
ถึงวันนั้นแหละเปิดดีครับ
เออพร้อมเปิดเนาะ
เปิด
เพื่อน
อยาก
แน่นอน
เรามันก็ไปหมดแล้วเนาะ
เปิดเออ เออ
เปิดแน่นอน
เออ
เราอยากจะขิงทุกคนมาก
เออเราอยากจะโชว์ว่าเรา
เออ
แต่ไม่มีขิง
ความข้างรัก
ไม่ทุกวันนี้เจอแต่เพื่อนขิงใส่ใช่ไหม
ไม่มีให้ขิงอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เราอยากจะขิงใครเป็น
เออ
ส่วนใหญ่
คนแรก
เอาเลย
โหขิงใคร
เพื่อนไบร์ทต้องมาแล้วมั้ง
โอ้ยไปไม่ไม่ต้องขิงมาหรอเพราะเพราะมันก็ไม่ค่อยขิงมากมันก็ไม่ค่อย
โอ
เออ
ขิงก็ไม่ค่อย
้
ขิงใครเดีย ขิง
เอออะไร ขิงพี่เบส
ขิงแม่
ทุกคนบอกขิงพี่เบส
ขิงแม่
ขิงแม่เออ
ขิงแม่กันละกันพาไปรู้จักแม่รู้จักพ่ออะไร
อืม อ่ะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยค่ะเผื่อใครสาวๆคนไหนอยากจะมาจีบนะคะ
อืม ครับผม ว่างอยู่นะครับ
เออ
เออโอ้
<laughs>
โหไข่สุดเอออ้อนๆแบบโทรแฟนได้ไหมเออขอสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
เอาดิพี่กับร่างทอง
เออจะโตเป็นหนุ่ม
เออ
อ้อนแบบแฟนอ้อนไงครับ
สวัสดีครับ
ว่างอยู่จ้า
เออ อ่ะโอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับแต่
ขอบคุณครับ
insert หน่อยนึงนะขอ insert หน่อยนึง เดี๋ยวขอ insert ก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวได้ยังลูก
เอ้กล้องนี้ครับสองกล้องนี้สลับกันได้เลยหนึ่งสองอ่ะสลับกล้องนี้มาต่อ
กล้องหนูก่อน แล้วเดี๋ยวมอง
เก่ง
พาดหัวข่าวว่าอะไร
แล้วเดี๋ยวมองกล้องนี้นะ
โอเคสลับได้
อะไรนะ
พาดหัวข่าวว่าอะไรกับลั่นโสดอยากมีแฟนแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อยากมีแฟนแล้วสักที
เออ
โอ้โห
ตา
โอ้โห
โอเคครับ
มันมาถึงจุดที่สัมภาษณ์ว่าน้องจะมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยคุณพระ
เชิญค่ะ
เราเราเรามือเราเยอะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ